สวัสดีเจ้า ถ้าพูดถึงนิวยอร์กนะคะ ทุกคนก็คงจะนึกถึงเรื่องของแบบความหรูหรา ตึกสูงระฟ้า หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คดังๆ ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะที่นิวยอร์กมันก็ยังมีอีกมุมนึงนะคะ ที่มันเรียกว่าเป็นบ้านของคนหลายๆคนนะคะ ที่เขาอพยพมาอยู่ที่นี่กัน หลายคนจากทั่วมุมโลกเลยล่ะค่ะ และเรานะคะก็มาเริ่มต้นกันที่ย่าน Elmhurst เลยค่ะ ซึ่งย่าน Elmhurst เนี่ยนะคะก็จะเป็นย่านที่มีคนเอเชียอาศัยอยู่เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนเวียดนามหรือชาติต่างๆเนี่ยรวมไปถึงคนไทยเนี่ยก็อยู่เยอะมากๆด้วยค่ะ คนไทยนะคะยังมีธุรกิจร้านค้ามากมายอยู่ในย่านนี้ด้วยนะและอย่างที่เราเดินผ่านตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกรีเจนทุกคน ตึกรีเจนเป็นตึกเก่าแก่มากๆ คนไทยอาศัยอยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดีกว่าว่ามันจะมีธุรกิจร้านค้าอะไรบ้างนะ นี่อันนี้นะคะเราก็อยู่ในซอยดองแกนละ โอ้ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆกัน ตรงนี้คือ คลินิกของหมอคนไทยค่ะ เห็นไหมเห็นป้ายไหมมีภาษาไทยด้วยนะ อันนี้นะคะก็คือคลินิกของหมอปีเตอร์ค่ะ ซึ่งหมอปีเตอร์นะคะก็เป็นหมอคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยมานานมากๆแล้วนะ ให้การรักษาคนไทยมามากต่อแบบนักต่อนักแล้วล่ะค่ะ นี่คลินิกของหมอปีเตอร์ก็อยู่นี้ และหลายคนนะคะที่แบบเวลาไม่สบายอ่ะก็จะมาหาหมอปีเตอร์ เพราะว่าหนึ่งนะมันก็สื่อสารกันง่าย แล้วก็หมอเขาก็จะเข้าใจเราแบบมากกว่าหมอทั่วๆไปอ่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเจอคุณหมอปีเตอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้น่าจะปิด ช่วงนี้ก็ใต้สะพานก็มีร้านขายของแบบนี้กันด้วยนะ ก็คือ ขายเครื่องครัวขายเหมือน <laughs> ทุกอย่าง 20 อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราข้ามไปดู อันนี้นะเราเดินอยู่บนเส้นถนน Elmhurst Avenue นะคะ ข้างหน้าเราเนี่ยทุกคน มีร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นร้านในตำนานเหมือนกันนะ ร้านข้างหน้านี้ก็คือร้านชาวไทยนะ เดี๋ยวเรา รอข้ามถนนก่อน คือเมื่อก่อนนะเราก็อยู่แถวนี้เลยบ้านเราเช่าอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างหน้า ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะ นี่คือร้านชาวไทยค่ะ ร้านชาวไทยก็คืออาหารไทยเนี่ยเด็ดมากรสชาติแบบตกใจเลยอะนึกว่าอยู่บ้านอะ <laughs> รสชาติดีมากค่ะ และข้างหน้านะคะ มันก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่งที่ชื่อว่าร้านกินเส้นนะ ก็เป็นร้านที่ขายแบบก๋วยเอ้ยไม่ใช่ร้านกินเส้น ร้านกินเส้นปิดไปแล้วขอโทษ เขาเปลี่ยนเป็นร้านอีกร้านหนึ่งแล้วชื่อนารัตค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายตอนนี้ไม่รู้แน่ใจว่าขายข้าวต้มหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็เปิดมาเป็นบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยค่ะ ร้านนารัตเขาก็ น่าจะขายหลายอย่างทุกคน เห็นตรงนี้มันเขียนว่าบุฟเฟ่ all you can eat Thai sushi noodle แล้วก็ authentic authentic ค่ะ เราเห็นร้านนี้เขาก็ แบบทำการโปรโมทดีนะคะ เป็นแบบมีชื่อเสียงภายในเวลาสั้นมาก และนี่ก็เป็นร้านอินโดค่ะ ร้านอินโดร้านนี้ก็เป็นร้านที่เด็ดมากนะ คือแบบเรียกว่าไงอะ authentic อะคือเอาจริงๆร้านแถวเนี้ยคือ ด้วยความที่คนที่อาศัยอยู่แถวเนี้ย เป็นคนชาตินั้นอะอาหารเนี่ยมันก็ต้องถูกต้องตามแบบฉบับอะมันต้องแบบว่าของแท้อะมันไม่ใช่แบบเหมือนทำอาหารขายฝรั่งอะมันคือขายชาติเดียวกันอะอาหารมันก็ต้องรสชาติถูกต้องนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นร้านซักผ้าค่ะ คือร้านซักผ้าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นแหล่งศูนย์รวม community อ่ะให้แบบว่าสมาคมแม่บ้านเนี่ยที่มาซักผ้าเขาก็จะเจอกันเป็นพูดคุยกันสนทนาอะไรเงี้ยนะ ความรู้สึกการอยู่ในย่าน Elmhurst เนี่ยมันก็ให้ feel เหมือนเราอยู่ในหมู่บ้านนะทุกคน มีร้านค้าร้านอาหารอะไรอยู่ในหมู่บ้าน แล้วคนก็มาเจอกันนะ หรือแบบคนรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่แยกบรอดเวย์กับ Elmhurst แล้วนะ เป็นเหมือนจุดเด่นของ Elmhurst ค่ะ เพราะว่ามันมีซูเปอร์มาร์เก็ตอันหนึ่งที่เรียกว่าคือ US Supermarket นะ แล้วก็มีร้านอาหารจีน มีร้านเวียดนาม ร้านมาเลเซีย อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย คือแยกนี้เหมือนแบบเป็น venue หมู่บ้านอะ <laughs> จะมีทุกอย่างให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยอะค่ะ อันนี้คือร้านเหมือนเป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรจริงๆมันเหมือนขายของชำนะ แต่จริงๆแล้วมันคือร้านที่รับส่งเงินกลับประเทศด้วย ด้วยความที่ตรงเนี้ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีคนไทยอยู่เนาะมีคนฟิลิปปินส์อยู่ มีคนอินโดนีเซียอยู่ทำให้MoneyGram ตรงเนี้ยนะคะ มันจะขึ้นเลยว่ามี rate ส่งเงินกลับไทย 1 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่ ณ วันนี้นะคะ 1 เหรียญเท่ากับ 32.07 บาท ฟิลิปปินส์ก็ตามนี้เลยเราจำนวนไม่ได้ แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เราอ่ะมาส่งเงินตั้งแต่สมัยแบบพวกแบบเรามาใหม่ๆเนาะก็ส่งเงินกลับไป ที่บ้าน แต่คือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีแอปที่เรียกว่าไง TransferWise หรืออะไรที่แบบส่งเงินกลับบ้านแบบรวดเร็วทันใจอ่ะเราก็มาส่งMoneyGram เนี่ยแหละแป๊บเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีค่า fee ค่ะ อันนี้ก็คือร้านเวียดนามในตำนานเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงหัวมุม ร้านเวียดนามร้านนี้นะ คนเสิร์ฟเนี่ยพูดไทยได้แล้วนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนไทยส่วนใหญ่ นึกว่าเพื่อนไม่ใช่ <laughs> คือร้านนี้ก็เป็นร้านในตำนานเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เคยอยู่นิวยอร์กมานานๆ จะรู้ว่าร้านเนี้ยเดี๋ยวรถชนมั่ง เดี๋ยวไฟไหม้บ้าง เดี๋ยวอะไรบ้าง คือร้านเนี่ยปิดปิดเปิดเปิดซ่อมกันบ่อยมากค่ะ และอันนี้นะคะก็คือ US Supermarket ค่ะ ที่มีของที่ import มาจากไทยเยอะมากๆ คือร้านนี้เหมือนเป็นร้านที่ร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาซื้อของจากที่นี่เนี่ยแหละเอาไปทำไปปรุงเป็นวัตถุดิบของที่ร้านค่ะ เพราะเขามีครบทุกอย่างจริง ๆ ทุกคนคะ และอันเนี้ยนะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะ ว่าที่เนี่ยมันแบบอยู่กันแบบหลากหลายมากจริง ๆ ด้วยการที่เขาแปะป้ายเช่าบ้านเนี่ยเป็นภาษาจีน แล้วก็ข้างบนน่ะเป็นภาษาเม็กซิกันเนาะคือเราอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าเราเดาได้ว่ามันเกี่ยวกับ room อ่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบ open house อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมันก็คือความหลากหลายที่หลาย ๆ เชื้อชาติเนี่ยอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะ ข้างหน้าเราเนี่ยก็คือ สวนสาธารณะนะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่แถวนี้เนาะเขาก็จะพาลูกหลานอะไรมาเล่นของเล่น มาออกกำลังกายมานั่งพักผ่อนกันค่ะ อากาศดีมากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงจริง ๆ แล้วมันกำลังจะเข้า summer แล้วนะ ช่วงแบบว่ากำลังจะเข้า summer เนี่ยอากาศมันก็จะยังไม่ร้อนมากนะ อากาศกำลังแบบว่า ใส่เสื้อบางๆได้อะแต่ว่าไม่ถึงกับเสื้อยืดนะคะ ก็ยังเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตบางๆ ก็ถือว่าอากาศดีค่ะ นี่ค่ะ คนแถวนี้เขาก็ออกมาเล่นบาสกันนะคะ ทำไมรู้สึกว่า อ๋อ ห่วงมันเยอะก็ว่าทำไมมีคนมีลูกบาสหลายลูกจัง <laughs> มันสนามมันติดกันค่ะ แต่ว่าไม่ข้ามสนามกัน ชิลเลย ตอนเช้ามีรำไทเก๊กด้วยนะ สำหรับคนจีน ที่ตื่นเช้า เขาจะมีสมาคมมานำเต้นรำไทเก๊กกันแถวนี้แหละ ตรงนี้เลย และข้างหน้าเรานะคะก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปไลน์อ่ะทุกคนท็อปไลน์เนี่ยก็คือขายของไทยขายของเอเชียเยอะมากนะคะ แล้วก็ซอยนี้นะทุกคนจะได้เขาจะเรียกขนานกันว่าซอยนี้เป็นซอยหลังท็อปไลน์ทุกคนจะรู้จักกัน เพราะว่าคนไทยก็จะอาศัยกันอยู่แถวนี้เยอะค่ะ เพื่อนๆเราก็อยู่แถวนี้เยอะนะ เข้าไปดูท็อปไลน์กันหน่อยดีกว่าว่าท็อปไลน์เขามีอะไรขายบ้าง คือมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะทุกคน แต่เชื่อไหมว่ามันมีทุกอย่างเลย
Like a big holiday, same like a Christmas somewhere we get
And you get.
ทุกคนคะและที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานี่ก็คือวัตถุดิบของบ้านเราทั้งนั้นเลย และคือว่ามันมีครบแบบไม่มีคือทุกคนสามารถทำกับข้าวได้ทุกชนิดนะคะ เพราะว่าที่นี่มีทุกอย่าง เราชอบกินเอาน้ำพริกกะปิปะ เดี๋ยวซื้ออะไรดี ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ฟ้าไทยเหรอ เพื่อนคู่สียามยากค่ะ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะคะ สนับสนุนโดยสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> ปุ้มปุ้ยโอกินตั้งแต่เด็กๆก็ยังมีอยู่ ครบ มีหมูปิ้งเสียบไม้ด้วย เสียบไม้พร้อมขายกินได้เลย เอาไปเข้าหม้อทอดก็ได้นะ 799 เองนะ จริงๆถูกกว่าไปซื้อหมูมา <laughs> หมักมาทำอีก ตลอดเส้น Elmhurst เนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารไทยมากมายเลย อย่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านสลานลมค่ะ ซึ่งร้านสลานลมนะได้มิชลินไกด์แบบหลายปีซ้อนเลยนะคะ 21 22 23 24 สุดยอดมาก เราชอบกินอร่อยมากค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านเนี่ย <laughs> ซอยนี้ร้านนี้แบบว่าแซ่บหลาย เฮ้ย
ฉันดูเธออยู่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ฉันดูเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์ต้นแบบบอกให้ดูให้ดูอะไรอย่างนี้ว้าย
อ๋อโอ้
คุณพี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะใน
ชื่อการ์ดค่ะการ์ด
ไม่ใช่แต่ในช่องมี
มาลา
มาลา
โอ้นี่
จำได้
วิ่งออกมาเลยเหรอ ลูกค้าทิ้งเลย
เห็นอยู่เนี่ยเดินผ่าน
<laughs> นี่เอามารีวิวร้านแถวนี้ขอบคุณนะ
มาเลยค่ะสลานลมนะคะ
รีวิวให้แล้วค่ะ
ได้มิชลินค่ะ
สุดยอดมากตัวแทนหมู่บ้านสุด
ตัวแทนหมู่บ้านมากินข้าวนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ดูอยู่นะคะชื่อสลันนะคะคุณพี่
ขอบคุณ สลัน ขอบคุณค่ะเจอกันสวัสดีค่ะ
จ้าเจอกันจ้า
<laughs> โอ้ ทะลุออกมาเลยตกใจ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝากสลันลมด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็ต้องมากินที่นี่
ขึ้นอินเสิร์ต
เดินบนเส้นถนนนี้นะ ก็เจอร้านนี้ค่ะ ร้านพาต้าค่ะ เป็นร้านที่ขายของไทยนะคะ แบบว่าเป็นพวกวัตถุดิบ ingredients น้ำซอส น้ำอะไรพวกนี้เหมือนขายของชำอ่ะ แต่เป็นของไทยที่ import มา เราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าที่ร้านนี้เขามีของเยอะไหม และถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะได้ถามคุณพี่เขานะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้มีแบบ ready to eat ด้วย มีของกินเต็มเลยนะคะ แบบว่าเมี่ยงคำ หมูปิ้ง กะเพราข้าวคลุกกะปิ เพียบเลย ราคาก็โอเคเลยนะคะ แบบว่า รีบรีบรีบกินรีบไป ไม่ต้องทำเอง นี่ค่ะ และตรงนี้นะคะ ก็เป็นบอร์ดในร้านพาต้าค่ะ ที่เขาก็จะมาติดป้ายกันเนาะว่า เฮ้ย มีห้องว่างให้เช่านะ หรือว่ามีร้านไหนที่กำลังรับสมัครคน หรือว่ามีแบบงานอะไรเงี้ยเขาก็จะมาติดประกาศกันตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนอะคือสมัยที่มันยังไม่มีแบบ Facebook อะไรที่แบบชมรมคนไทยในนิวยอร์กอะไรเงี้ยนะ คนเนี่ยเขาก็จะมาติดประกาศกันในนี้แหละค่ะ มารับสมัครงานแล้วพวกเราอ่ะก็จะมาหางานกันที่ร้านแบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนมันคือร้านน้ำตาลนะคะ ร้านน้ำตาลในอดีตเขาก็จะมีแบบเป็นเหมือน community เนี่ย คนไทยหางานหาบ้านหาอะไรอยากรู้อะไรมาถามร้านน้ำตาลค่ะ แต่ตอนนี้ร้านน้ำตาลปิดไปแล้วนะคะ ก็เป็นร้านพาต้าที่เขายังสืบต่อบอร์ด community ไว้อยู่ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีข่าวว่าหน่วยงาน ICE นะคะ หรือผู้ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำการจับผู้อพยพไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มากกว่า 80% เนี่ยนะคะ มีคดีอาชญากรรมเนี่ยติดตัวด้วยค่ะ การจับกุมที่เข้มข้นครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านเนี้ยเขากำลังหวาดกลัวกันค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจย่านนี้กันนะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขายังหวาดกลัวกันอยู่หรือเปล่า ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อุ้ย <laughs> นกเต็มเลยอ่ะ ห้ามให้อาหารนก <laughs> ตรงนี้นะคะมันก็จะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ อันนี้น่าจะโคโรนานะ สาย 7 ค่ะทุกคน พอเดินลงมาจาก subway นะ ก็จะเจอกับร้าน food cart เต็มไปหมดเลย เป็นรถขายทาโก้ รถขายอาหารเม็กซิกันนะทุกคน เดี๋ยวเราลองกินกันสักชิ้นหนึ่งไหม เดี๋ยวลองดูซิ Hi Can I have tacos, please? May I have one pork, one chicken, please? Yes. ก็คือ one pollo, one plato ไม่ใช่ plato is beef. <laughs> No plato. What time is getting busy? 5 later at the evening, right? อ๋อเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยยุ่งอ่ะ จะยุ่งประมาณตอนเย็นๆ เออ ก็จากที่เรารอข้าวอยู่นะ มองดูแถวนี้รอบๆนะคะทุกคน มันก็จะมีความแบบเป็น Spanish เป็นลาตินมากๆเลยอ่ะ อย่างเช่นร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนนะ แต่มันเป็น comida china y latina แบบมันเป็นลูกครึ่งอ่ะ ลูกครึ่งจีนเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยแบบจีนจีนลาตินอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านโยกงโยเกิร์ตอะไรพวกนี้มันเป็นภาษาเม็กซิกันหมดเลยทุกคน นี่ขนาดป้ายตรงนี้นะ นี่เป็นป้ายทางการด้วยนะคะ เป็นป้ายของนิวยอร์กซิตี้เนี่ยก็เป็นภาษา ลาติโน
พี่การชอบเม็กซิกันดิ
ชอบ มี poquito มี love very much mucho love Mexican people. อืม อืม อร่อย อันละ4 เหรียญค่ะทุกคน
A few minutes later.
แถวนี้ก็เป็นเหมือนตลาดขายของอ่ะ เออ นี่มีร้าน ขายของเล่นเด็ก ขายของกระโปรงกระเป๋าไปโรงเรียนกับแบบของเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะ มีลาบูบูด้วยทุกคน <laughs> ของจริงป่ะไม่รู้ มันไม่ได้อยู่ในกล่องอ่ะ มันห้อยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คล้ายๆเป็น แบบของพื้นเมืองอ่ะ บอกไม่ถูก feel มันเหมือนตลาดนัดคลองถมอ่ะ ที่เอาขายอาหาร ขายน้ำขายกระเป๋า ขายเสื้อผ้า คือทุกๆอย่างมันรวมกัน แล้วมันแบบอะไรวะ <laughs> แบบมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะเนาะ ก็เหมือนมาเดินตรงนี้แล้วก็เด็กๆอยากซื้ออะไรซื้อ feel เหมือนแม่ให้ไปตลาดนัดอะ นี่ไง เมต้มหงต้มหู น้ำหอม ร้านนี้เป็นร้านแบบเสื้อผ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เสื้อผ้า ประจำชาติไม่ใช่แบบชุดสไตล์ที่เขาใส่กันอ่ะทุกคน อย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นแบบสีๆเป็นแบบถักๆอะไรเงี้ย feel เหมือนชุดไทยอ่ะ ชุดเมืองอะไรอย่างเงี้ย ชุดแมวอย่างเงี้ย แต่ละย่านเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของมันเองอ่ะทุกคน คือนี่ก็จะเป็นเหมือนหลุดมาอีกโซนหนึ่งเลย เพลงบรรยากาศผู้คนวายอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนลาติโนอะไรอย่างงี้เนาะ food truck เยอะจริง แล้วก็ขายเหมือนกันด้วยนะแสดงว่าคงขายดีแหละเพราะว่ามีหลายคันอะกระจายรายได้กัน ทุกคนสังเกตไหมว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับพวกพื้นที่สาธารณะพวกสวนสาธารณะหรือที่ที่ให้คนมารวมกันพักผ่อนกันอะเป็นเหมือน community ที่ทำให้คนมาอยู่อาศัยร่วมกันนะคะคือด้วยความที่บ้านแถวเนี้ยเนาะมันเป็นตึกเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอะไรมันไม่ได้มีพื้นที่เหมือนบ้านเราเมืองไทยอะมันเลยต้องมีพวกสวนพวกนี้ให้คนออกมาพักผ่อนหย่อนใจกัน เด็กๆก็มาเล่นพ่อแม่ก็นั่งเฝ้ามีคนมาเตะบอล มันก็สบายหูสบายตาดีนะคะเขียวๆด้วยช่วงนี้มันเข้าฤดูสปริงกำลังจะไป summer แหละ แต่แต่ละ park เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะอย่าง park เนี่ยที่เราเห็นเนาะผู้คนที่มาเนี่ยก็จะเป็นคนแถวนี้อ่ะเป็นแบบคนที่อาศัยอยู่แถวนี้จริงๆอ่ะก็จะไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวอ่ะมันก็จะเป็น feel แบบโคตรจะ local เลยอย่างตรงที่
Okay.
Elmhurst ที่พาไปอันนั้นก็จะเป็น feel แบบ onshore ทั้งหมดเลยไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีลาตินอะไรเงี้ย ข้อมูลจากในข่าวนิวยอร์กไทม์นะทุกคนเขาก็บอกว่าคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตด้วยความที่หวาดกลัวเรื่องของการที่เขามาจับผู้อพยพไปเงี้ยทำให้คนเนี่ยไม่กล้าออกจากบ้านและทำให้ยอดขายของร้านค้าร้านอาหารเนี่ยลดลงนะคะแต่ว่ายอด Delivery Food เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นค่ะแต่จากที่เราอ่ะมาเดินสำรวจมาเดินเล่นดูนะเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ปกตินี่หว่าคนก็ออกมากินมาเดินเล่นมาใช้ชีวิตกัน ไม่ได้รู้สึกผิดปกติแบบเงียบสงบอะไรแบบนี้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะระยะเวลาเนี่ยมันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ 4-5 เดือนแล้วแหละทุกคน คนก็คงจะปรับตัวได้แล้วแหละว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ทำไมเราต้องกลัวด้วยใช่ไหมเนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราดูข่าวมาเราก็อยากจะมาสถานที่จริงให้ทุกคนได้ดูไปกับเราเราอยากรู้ทุกคนก็จะได้รู้ไปกับเราด้วย นะ ก็นิวยอร์กเนี่ยนะคะก็เป็นเมืองที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะเราเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้มาเรียนได้มาศึกษาได้มาทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่ามันก็เป็นเมืองที่คนทั่วโลกเนี่ยก็ใฝ่ฝันเนาะว่าอยากจะมาใช้ชีวิตกันสักครั้งหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยเราเนี่ยทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่บอกว่าเราเนี่ยไม่รักอเมริกามาแบบทำคอนเทนต์ให้ประเทศเขาเสียหายคือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้นเลยนะคะเราแค่เพียงอยากจะนำข่าวที่เขาเล่าต่อกันมาหรือว่าข่าวที่มันเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้เอามาให้ทุกคนได้เห็นในสถานที่จริงว่าเฮ้ยมันจริงปะวะมาดูด้วยกันให้เห็นกับตาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยพิจารณาเอาว่าตามข่าวแล้วมันใช่หรือเปล่าไม่ได้มีเจตนาว่าเอ้ยอยู่ประเทศเขาแล้วยังจะมาทำข่าวให้บ้านเขาเสียหายอีกอะไรเงี้ยไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยค่ะมันจะมีบางคนอ่ะเนาะที่คอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยมาลาแกก็เป็นผู้อพยพเหมือนกันอย่าลืมตัวเองสิคือเราอ่ะจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดจากในข่าวอะค่ะที่บอกว่าเป็นผู้อพยพอะคือมันเป็นผู้อพยพที่มาแบบผิดกฎหมายนะคะคืออยากจะให้เข้าใจตรงกันว่าจากที่เราเล่าเนี่ยมันคือผู้อพยพที่เขามาแบบผิดกฎหมายค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่าได้ดูช่องเรานะและได้เห็นนิวยอร์กในมุมที่แตกต่างอ่ะก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกด support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพราะว่าก็อยากจะทำเรื่องราวในอีกมุมหนึ่งจากผู้ที่อาศัยอยู่จริงๆอะค่ะมาเล่าให้ฟังค่ะก็จบแล้วเจ้าสำหรับคลิปในวันนี้ปามาแอลทั้งฝั่งคนไทยฝั่งคนเม็กซิกันวันนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะที่ได้ออกมาทำคลิปเหมือนเดิมเจ้าก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเขาตัวเนอร์ เวลาทำคลิปเรื่องข่าวเนี่ยมันจะมีดราม่าน้อยๆนะน้องก็ทำใจไว้ละเจ้าก็จะเข้มแข็งบาออนไหวเจ้า <laughs> ไปแล้วเจ้า